รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะอยู่กับออยยานวีคุปตะเวทินค่ะออยจะพาทุกท่านนะคะ มาที่นี่ค่ะที่สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะออยจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับประธานมูลนิธิและคณะผู้บริหารมูลนิธิเพื่อเมืองและชุมชนยั่งยืนค่ะ ตามไปมาเลยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Nmark Plaza และ Happy Land Center
ค่ะและตอนนี้นะคะออยก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธิเพื่อเมืองและชุมชนยั่งยืนนะคะพลเอกธีรเดช ฉัตรเสถียรพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ เป็นยังไงมายังไงถึงมารับหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิที่นี่คะ
คือ เดิมเนี่ยผมเป็นนายกสมาคมนักศึกษาเก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็มีกิจกรรมในการร่วมกับทางสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ หลายกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกคณะในส่วนของนิด้าเนี่ยนะครับ เราก็มีกิจกรรมที่ร่วมกันดำเนินการ เช่นไป ดำเนินการในเรื่องของการขุดลอกคลองที่หนองจอกอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ประสานงานในเรื่องของการนำหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ แล้วก็ ขอรับการสนับสนุน น้ำมันจากทางปตท.มาให้ทำการขุดลอกคลองหนองจอกนะครับจำนวน10 กว่าคลองด้วยกันนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เรามีกิจกรรมว่าเอ๊ะมันก็เป็นการพัฒนาชุมชนนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมหมดวาระเนี่ยนะครับทางคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เนี่ยนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย อยากจะเล่าความเป็นมาสักนิดหนึ่งคือทาง สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เนี่ยนะครับได้ส่ง การประกวดนะครับ Smart City นะครับไปกับกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในการพัฒนาเมืองบางกะปินะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการ ทำประชาพิจารณ์นะครับในส่วนของ ชุมชนในเขตบางกะปิถึงความต้องการต่างๆของ คนเมืองบางกะปิเนี่ยนะครับ คราวนี้ ทางสถาบันเนี่ยอาจจะเข้าไปดำเนินการในเรื่องต่างๆ ก็ค่อนข้างจะติด เกี่ยวกับระเบียบนะครับของทางราชการ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะขาดความคล่องตัวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทางคณะอาจารย์เนี่ยรวมทั้งภาคเอกชนนะครับต่างๆในพื้นที่เขตบางกะปิเนี่ยก็เลยร่วมกันนะครับมาให้แนวคิดว่าน่าจะจัดตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้สนับสนุนการพัฒนาเมืองและชุมชนนะครับอย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับก็เลยเกิด
ค่ะ
มูลนิธิเพื่อเมืองและชุมชนยั่งยืนขึ้นนะครับโดยเรียนเชิญผมมาเป็นประธานมูลนิธิครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของ
นั่นก็แปลว่าท่านเป็นประธานท่านแรกเลยของมูลนิธินะคะ
ใช่ครับ มูลนิธิเนี่ยนะครับได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2555 ตอนนี้เพิ่งจะอายุแค่
ขวบกว่าๆ <laughs> ค่ะ
ขวบเศษๆครับ แค่นั้นเองนะครับแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะครับ เราเริ่มต้นในการทำมูลนิธิเนี่ยนะครับก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามูลนิธิเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์นะครับที่หลักๆเลยก็คือ
ค่ะ
การที่จะ ร่วมกันนะครับในการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ภาคประชาชนนะครับภาคหน่วยราชการแล้วก็ภาค
ค่ะ
เอกชนต่างๆนะครับมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการพัฒนาเมืองและชุมชนนะครับ
ค่ะ
ให้ มีความทันสมัยแล้วก็ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งทางด้านกายภาพทางด้านเศรษฐกิจสาธารณสุขสังคมนะครับและก็อื่นๆนะครับให้เกิดความ ยั่งยืนนะครับโดย
ค่ะ
หลักการการสร้างความสมดุลของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นการ
ค่ะ
ร่วมมือกันนะครับใน5ฝ่ายด้วยกันนะครับก็คือในภาคของ
ค่ะ
หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนภาควิชาการนะครับก็คือทางนิด้าเราเนี่ยนะครับแล้วก็รวมทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ร่วมกันในการที่จะศึกษาออกแบบแล้วก็ทำการวิจัยรวมทั้ง ขับเคลื่อนนะครับให้เกิดการพัฒนาไปสู่เมืองอัจฉริยะนะครับที่น่าอยู่นะครับหรือว่า
อืม ค่ะ
Smart City ตามแนวทางที่ทางนิด้าได้ทำขึ้นนะครับโดยเราก็ จะเริ่มต้นที่บางกะปิเป็นจุดแรกเพราะว่าใกล้ที่สุดนะครับ
ค่ะ
การพัฒนาอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของประชาชนนะครับโดยชุมชนเนี่ยก็จะต้องเป็นหลักนะครับในการที่จะ กำหนดความต้องการขึ้นมานะครับแล้วเราก็เข้าไปช่วยในการประสานงานกับทางราชการนะครับในการที่จะตั้งงบประมาณโดยเอารูปแบบของที่เราได้ทำการ
ค่ะ
ศึกษาวิจัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมาทำการดำเนินการพัฒนาให้เป็นรูปธรรมนะครับต่อไปนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นการปลุกจิตสำนึกนะครับให้กับชุมชนต่างๆนะครับให้ พัฒนานะครับให้ยั่งยืนนะครับโดย ตระหนัก รู้ในเรื่องของการที่จะ ถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะต้องช่วยกันพัฒนานะครับเพราะว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
ทั้งมลพิษแล้วก็ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆของประชาชนและชุมชนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทางนิด้าเราให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับเพื่อสร้างเป็นชุมชนธรรมาภิบาลนะครับและก็จะได้เป็นการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็อยากจะช่วยเหลือในเรื่องของสาธารณประโยชน์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็สาธารณกุศลนะครับที่เป็นหน้าที่ของมูลนิธิโดยทั่วไปนะครับที่อาจจะต้องดำเนินการครับ
ค่ะ ค่ะแล้วผ่านมา1ปีแล้วค่ะท่านโครงการดำเนินไปแล้วบางส่วนถือว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราเริ่มต้นเนี่ยนะครับมีทุนจดทะเบียนเนี่ยไม่มากนักนะครับประมาณ 500,000 บาทแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจาก
โอ้
มูลนิธิพลังที่ยั่งยืนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ค่ะ
นะครับในการสนับสนุนงบประมาณเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆในปีแรกนะครับซึ่งเราก็เริ่มต้นที่10 เขตด้วยกันนะครับในเขต โซนกรุงเทพ ตะวันออกนะครับก็
ค่ะ
ประกอบด้วยเขตบางกะปินะครับเขตสะพานสูงเขตบึงกุ่มเขตคันนายาวเขต ลาดกระบังมีนบุรีนะครับหนองจอกคลองสามวานะครับแล้วก็ประเวศนะครับแล้วก็มีอีกเขตหนึ่งก็คือเขตวังทองหลางนะครับส่วนใหญ่แล้วชุมชนเนี่ยก็ต้องการก็คือในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมโดยนำขยะต่างๆอะไรเงี้ยนะครับมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ทำเป็นสินค้าของชุมชนนะครับเพื่อดำเนินการทำให้เขาสร้างรายได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เข้าไปส่งเสริมให้เขาในเรื่องของการตลาดแล้วก็วิธีการในการที่จะจำหน่ายต่างๆนะครับเช่นเราก็มีทางห้างน้อมจิตนะครับที่ เขาเป็นเจ้าของแฮปปี้แลนด์ด้วยนะครับก็เกิด
อ๋อค่ะ
โครงการช็อปชิมชมนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จัดเป็นห่วงๆโดยให้แต่ละเขตเนี่ยเข้ามาขายสินค้าชุมชนเขาฟรีนะครับแต่ห่วงหนึ่งก็ประมาณสัก 4-5 วันอย่างเงี้ยนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทางมูลที่เราได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการสร้างชุมชนหรือว่าเมืองสีเขียวนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเราดูแลตั้งแต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมชุมชนนะคะสร้างอาชีพช่องทางทำมาหากินนะคะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านช่วยฝากอะไรถึงองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนหรือว่าภาครัฐรวมถึงประชาชนในชุมชนเองค่ะว่าอยากให้ทุกท่านเข้ามาร่วมมือกับมูลนิธิของเราค่ะเราสามารถที่จะติดต่อมูลนิธิได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับมูลนิธิก็จะมีเว็บไซต์แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์คือสำนักงานอยู่ที่นิด้านี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทางชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับได้พิจารณาในเรื่องของความต้องการของเขาเพราะว่ามูลนิธิเนี่ย ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องคำนึงถึงความต้องการของประชาชนเป็นหลักนะครับเรา ก็พยายามที่จะให้หน่วยราชการเนี่ยนะครับที่ ดำเนินการในการช่วยพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับการกำหนดความต้องการที่ไม่ได้เป็นความต้องการของประชาชนมันก็ไร้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำโครงการอะไรต่างๆนั้นข้อสำคัญก็คือเราสามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงมันก็จะได้เกิดประโยชน์นะครับที่ ยั่งยืนครับ
ขอบพระคุณนะคะค่ะตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพลเอกธีรเดช
ครับครับขอบคุณครับ
ฉัตรเสถียรพงศ์นะคะท่านประธานคนแรกของมูลนิธิเพื่อเมืองและชุมชนยั่งยืนนะคะที่วันนี้มาร่วมให้ข้อมูลของมูลนิธินะคะกับพวกเราค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปสัมภาษณ์ใครนั้นติดตามกันได้ในตอนต่อไปค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Nmark Plaza และ Happy Land Center